จัดดีๆก่อน จัดมันดีๆก่อน
อืม
เก่งนะเนี่ยเป็นแดงเลย
อ้าวแล้วไม่กินกันเหรอ
เดี๋ยวรอพร้อมกัน
ไปไหนกันหมดละ
เขาทำงาน รอพร้อมกัน โอ้เด็กกลมหนึ่งเลยจิตตรงมึง
อืม
โชว์ที่บ้านอยู่ปาจีนนี้ <laughs> ได้โชว์ที่บ้านหน่อย
อย่าลืมส่งไลน์มาหาด้วยนะ
ครับ
อันที่เขาถ่ายไว้ จะได้ดูเฟซด้วย
เนี่ย ลองปั้นข้าวเหนียว
จิ้มเลย
ไอ้นั่นย่างเผาเนี่ยคนนี้รวยเลย ข้าวเหนียวย่าง เชื่อมเลยแหละ
เนี่ยมันเคยจิ้นบอกมันกินไม่ได้
นี่แหละ มีรังมันมีรังมัน
อะไร
ไม้รังมัน
ไม้
เดี๋ยวนี่แหละ รังมันตรงนี้แหละ เต็มถาด
แต่เราไม่สอยบอกด้วย
เรียบร้อย โอเค
แล้วเราไปตัดยังไง เอาอะไรตัดอ่ะ
มีด
อ๋อ
แล้วตอนเขาถ่ายเป็นไงรังใหญ่ไหม
มองไม่ค่อยเห็นเพราะ